ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ทองบางฟาร์ม เฟซบุ๊กนะครับได้มายังตลาดนัด โคกระบืออำเภอบัวใหญ่นะครับ ซึ่งมีงัว มีรถเข้ามาหลายนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ ก็สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง มีรถ เป็นงัวขายทั้งรถนะครับเด้อ
ได้ขายแล้วกี่บักตัวผัว
ขายไปแล้ว อืมงัวเข้ามาหลายอังหามเลย
หาห้องมาก
พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง นะครับมีถึงว่าตัวสวยๆ ตัวงามๆโอ้ตื่น แย่แห้งโพดมันตื่น
เอาสี่พันสาม เอาสี่พันเจ้าซื้อผมก็ซื้อเอาไหมเออพอเอาไหม
ควายงาม โอ้ตัวงามตัวนี้ตัวนี้นะ
เอาตอนนั้นแหละเอารุดนั่นเอาไว้ก่อน ยศยศนี่ละ
โอ้ควายงาม ลงรถไปคือสิเป็นตะเบิง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ควายงาม อ๋อโดดโดดลูกโดด ตึ๊บโอ้งามงาม
เดี๋ยวขยับให้ยังไงเดี๋ยวรถขนาดเอากล้วยมาขยับเดินหน้าจักหน่อยก็ได้ละ
เดินหน้าไปไหนไม่ใช่รถผม
<laughs>
เดี๋ยวรถคันนี้ออก
เมียมันจักบาทเลยห้องไว้
ที่ถอยมา
อืม
นี่เนี่ย เออ
สวยงามมาก อืม ชนห้องร้านมันเลยพอตัวนะ
จักเท่าไหร่บ่บ่ฮู้คือกัน ว่าห้องไว้หลายปานใดตัวนี้
บ่ได้ยินนะ
หมอเท่านั้นล่ะพอให้ผมขอเธอให้ผมไปท่ออีพอให้ผมขอ
อืม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
<laughs>
มันขาด
<laughs>
โอ้บ่เบิ่งกัน
เออ
ผมไหวเอาท่อพอ ซื้อซอยกันซื้อให้กัน บ่บ่บ่ผมไหว
อืม
ไหวกูหรอก ให้ผมขอ
<laughs> โอ้ควายงามงามมากเลยตัวนั้น
แว่แว่
สูงสูงใหญ่ดีอะ ยางคือเป็นหยดๆนั่นขาดตกบ่
ขาดทุน
หืม ตัวนี้ว่าหลายไปได้ครับเนี่ย
มันว่าสามหมื่นพัน
สามหมื่นหนึ่งพัน อ๋อ